สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ เมื่อกลุ่ม บริกส์ แล้วก็ เอส ซี โอ นะซึ่งล้วนเป็นคู่หุ้นส่วนกันนะครับแบบครอบคลุมนะทั้งทางเศรษฐกิจการเงินแล้วก็ทางการทหาร ก็เดินหน้านะครับที่จะผลักดันนะวาระของระเบียบโลกใหม่ของพวกเขาต่อไปนะครับ ก็ถือเป็นโลกหลายขั้ว นะเพราะสิ่งที่เขาต้องการนะครับก็คือว่า นะเขาต้องการนะไม่ใช่มีเพียงแค่สหรัฐและตะวันตกนะครับเป็นศูนย์กลางนะของระเบียบโลกนะเหมือนที่ผ่านมาเท่านั้นนะครับ พวกเขาต้องการนะความมีอิสระแล้วก็เสรีภาพนะทางการค้าขายแล้วก็ทางการเมืองระหว่างประเทศด้วยนะ ที่จะไม่ถูกบีบบังคับนะครับจากทางพวกตะวันตกนะที่นำโดยสหรัฐนะโดยเฉพาะการใช้เงินสกุลดอลลาร์นะครับมาเป็นอาวุธนะตามคำกล่าวอ้าง ของกลุ่มนี้นะครับที่นำโดยรัสเซีย จีน อินเดีย บราซิล แล้วก็แอฟริกาใต้นะก็คือผู้ก่อตั้งกลุ่ม บริกส์ นั่นเอง โดยเฉพาะพี่ใหญ่นะครับอย่างจีนและรัสเซียที่เป็นคู่หุ้นส่วนแบบไร้ขีดจำกัด นะที่เดินด้วยท่าทีท่าทางที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง แม้ทรัมป์และพรรคพวกตะวันตกนะจะออกมาเตือนนะมาข่มขู่แล้วก็กดดันอย่างไรก็ตามนะครับ พวกเขาก็ยังคงเดินหน้านะวาระของพวกเขาต่อไป ตัวอย่างเช่นนะครับอินเดียนะที่ถูกกดดันนะอย่างหนักจากสหรัฐนะครับ แต่พวกเขาก็ยังเลือกนะที่จะเดินเคียงข้างรัสเซียและจีนนะเป็นสามเกลอไตรภาคีที่เหนียวแน่นกันต่อไป ไม่ยอมตามแรงกดดันของทรัมป์นะครับที่ห้ามซื้อขายน้ำมันและพลังงานกับทางรัสเซีย ตรงจุดนี้นะครับนับเป็นความสำคัญแล้วก็เป็นความชัดเจนนะครับของอินเดียนะที่จะเดินตาม ทางของพวกเขาเองนะเคียงคู่กับจีนและก็รัสเซียต่อไปนั่นเองนะ ในขณะเดียวกันนะครับทรัมป์ก็ยังคงมุ่งมั่นนะครับที่จะเดินนโยบาย America First and Make America Great Again ของตนเองต่อไปนะครับคือเขายังมุ่งมั่นที่จะอเมริกาต้องมาก่อนและอเมริกาต้องยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าเปิดฉากสงครามนะภาษีศุลกากรนะที่ขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในรอบร้อยปีทีเดียว นะกับบรรดาประเทศคู่ค้านะจากทั่วโลกนะครับ เพื่อทวงนะความเสียเปรียบของชาติตนเองนะครับ นะ ตามการกล่าวอ้างนะของทรัมป์นะครับ ซึ่งมันก็จะชนปะทะนะกับจีนอย่างตรงแล้วก็แรง แต่จีนก็ไม่ยอมถอยเช่นเดียวกันนะครับก็เคยเปิดนะศึกสงครามภาษีกันจนโลกสะเทือนไหมเห็นกันแล้ว แม้ขณะนี้นะครับดูเหมือนนะเป็นการพักยกนะแต่เบื้องหลังนะของการตกลงเจรจาที่ยืดเยื้อแล้วก็ไม่เป็นที่เปิดเผยนะครับ แต่ก็พอจะมองออกว่าสหรัฐนะต้องหันมาง้อจีนแล้วครับนะไม่กล้าหักดิบ นะไม่กล้าหักด้ามพร้าด้วยเข่านะเพราะว่า เข่ามันอาจจะหักนะบาดเจ็บเองได้นะครับนะเนื่องจากว่า พระเนี้ยนะมันใหญ่ นะมันไม่ใช่เล็กๆนะ พูดง่ายๆคือจีนนี่ไม่ใช่หมูนะ เหมือนประเทศเล็กประเทศน้อยนะที่ตามนะรอคอยจูบก้นทำนะตามที่เขานะเคยกล่าวอ้างเอาไว้ เพราะว่าไม่มีทางเลือกอื่นนั่นเองนะพวกประเทศเล็กประเทศน้อยชาติเล็กชาติน้อยนะครับ ดังนั้นเมื่อต่างฝ่ายนะครับ ต่างขั้ว นะเดินหน้าเข้าหากันนะเพื่อทำตามนะความปรารถนาต้องการของตนเอง ในผลประโยชน์และอำนาจนะครับ เพราะฉะนั้นการปะทะกันเนี่ยนะครับก็จะตามมานะหากตกลง นะทางอำนาจและผลประโยชน์ไม่ลงตัว เราก็จะเห็นว่าเริ่มชนปะทะกันนะ เมื่อเค้กไม่พอแบ่ง นะเพราะว่าก้อนมันเล็กเกินไปหรือเปล่านะไม่พออิ่ม นะสำหรับความโลภนะในโลกใบนี้นะครับเราติดตามสถานการณ์หน่อยนะครับว่า เขาจะคุยรู้เรื่องหรือเปล่า เพราะหลังๆมีการนะเตรียมความพร้อมเรียกประชุม นะเหล่านายพล ทั้งพล นายพลเรือด้วยนะ ทั่วโลกเลยนะก็ไม่ทราบว่าเขามองเรื่องนี้อย่างไรหรือว่ากำลังเตรียมตัว นะถ้าคุยไม่รู้เรื่อง อาจต้องใช้กำลังนะครับซึ่งจีนก็ได้กล่าวไว้ในสุนทรพจน์ ของสีจิ้นผิงนะครับว่าถ้าใช้กำลังจีนก็พร้อมนะครับติดตามสถานการณ์ต่อไป ต่างฝ่ายต่างขั้วเดินเข้าหากัน การปะทะก็จะตามมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ